ฉีกทิ้งครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะมาขายรถแบบลดราคาเยอะที่สุดในชีวิต คันนี้ถ้าพี่ได้ดูผมอยู่นะครับ คลิปนี้ใครกำลังตามหา Mitsubishi Triton ตัวใหม่สภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดง ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ เป็นเกียร์ออโต้ยกสูงตัวท็อปสุดสีขาวมุก วันนี้ราคาที่ผมฉีกทิ้งไปเมื่อกี้นี้คือ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ณ ตอนนี้ใครเอาฟังดีๆ ผมขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับ ลดไป หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทลูกค้าครับ เท่ากับมูลค่าที่ผมลดไปกลายเป็นรถมินิเล็กๆหนึ่งคันเลยนะ ผมขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ครับ ทีมงานรีวิวให้ลูกค้าชมหน่อยฮะว่ารถของผมสวยงามขนาดไหน
Okay.
ใครสนใจโทรมาครับ